มาพี่น้องมื้อนี้มาสิแตกก๋วยเตี๋ยวเอ้ยแซ่บ นี่ครับก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆอ่า ตอนนี้กินก๋วยเตี๋ยวเนาะ เราต้องกิน อืมกินพริกพี่น้องพริกจิ้มกะปิ อืม อืมแซ่บ แซ่บพี่น้อง อืม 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 สิแตกก๋วยเตี๋ยวตอนดึก อืม เทเป๊ปซี่ให้แหน่ เสร็จแล้ว อ่า ต้องการน้ำเป๊ปซี่ด่วนให้ศรีภรรยาเทให้พี่น้อง อืม อันนี้เป็นเกี๊ยว แซ่บ อืม มีเด็กเสิร์ฟ บ่ต้องสงสัยทุกคนว่าศรีภรรยาผมหายไปไส นี่เขาอยู่นี่ อ่ะ นั่นน่ะเห็นบ่น่ะเขากำลัง ง่วนกับการเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอยู่ ผมก็เลยได้มานั่งเสียแต่คนเดียว นะ เต็มถ้วยเลยพี่น้องแซ่บเผ็ดเป็นตาหน่าย แต่ก็มักกินเนาะ อืม มื้อนี้บ่มีใบโหระพาพี่น้อง ลืมซื้อมาเมื่อเช้า อืม โอ้ ศรีภรรยาใส่ถั่วงอกสดอ้อผมก็มีถั่วงอกสดตัวผมก็ลืมใส่ตัวพี่น้อง อืม นี่ๆๆๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งของศรีภรรยาผม ว่า นี่ครับ บ่ได้นั่งกินนี่นั่งกินคนละมุมพี่น้อง แต่ว่าผมหวงกล้องผมจะออกกล้องคนเดียววันนี้ หวงกล้องนะ ออกกล้องคนเดียวมื้อนี้ ให้ศรีภรรยาออกส่ำนั้นล่ะ ตัวประกอบพี่น้อง <laughs> โอ้ยถั่วงอกสดพี่น้องเอ้ยพุ่น อืม อืม
โอ้ คือร้อนคักร้อนแน่แท้วะ
อืมร้อนอ้าวฝนสิตกเราต้องกินแล้วฟ้าวกินฟ้าวไปล้างถ้วยไว้ดีกว่า เมื่อคืนนี้เอาขากล้องเข้าไปในบ้านนำเนาะพี่น้องเนาะลืมเอาออกมามื้อเช้า อืมบ่ได้เอาตั้งขา มันเอากล้องตั้งขาบ่ได้มันก็เลยเห็นได้แค่คนเดียวนะมื้อนี้ ถ้าสิเอาไปตั้งพุ่นมันก็นะ เดี๋ยวมีคนมากดน้ำ อืม แซ่บ เสียงด้วยพริก เอาสักครึ่งเม็ด อืม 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 กะปิกับพริก พริกหยังวะพริกชี้ฟ้าบ่
ซี้หยังก็ซี้โลด
อืม อืม ในระหว่างที่รอลูกค้าอันนี้มันก็เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราก็มากินเอง มื้อนี้ขออนุญาตตั้งกล้องแลตรงเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ตั้งแลนอนมื้อนี้ อืม เกี่ยวบ่ อืม โอ้ ในการเหงื่อแตกเลย กินพริกเข้าไป กินพริกเข้าไปเหงื่อแตกเลยว่ะ ทำงานเหงื่อไม่แตก <coughs> เวลาแดกเหงื่อแตกพลั่กๆครับพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้เว้าคำหยาบเดะนี่ มันเป็นคำที่เขาเว้ามาอีหลี เขาว่ามานะ ผมก็เลยว่าตาม อีกจักเม็ดสิไหวบ่ล่ะฮึ คิดว่าเขาสิไหวบ่
มีใบบ่
อีกสักเม็ดหนึ่ง อ่ะบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ท้องหมูท้องหมา สังเกตเบิ่งนะหมาเวลามันกินหยังมันคือบ่ท้องเสียคือฮึ อืม มีหลายคนนะอาจสิสงสัยว่าเป็นหยังผมค่อยบ่ใช้ตะเกียบ เวลากินก๋วยเตี๋ยว ว่าแบบบ่อายเนาะพี่น้องเนาะ ผมใช้บ่เป็น ขายก๋วยเตี๋ยวก็จริงนะ แต่ผมใช้ตะเกียบบ่เป็น โอ้ เผ็ดว่ะ อ่า
พรุ่งนี้กินอะไร ลูกกินเกาเหลาปะลูก กินข้าวไข่เจียวหมดแล้วหอยข้างอันเดียว กินอะไรแล้ว
ไม่ทันรถเมล์ปะ
เอา เอา มาม่าแห้ง หมดแล้วมาม่า
ก็เลยเอามาม่าเหมือนกัน
แล้วเอาเส้นเล็กแห้ง
อยากกินแห้งด้วย
เส้นเหนียว โลตัสที่เขามีแบบ การนับสต็อกบ้างไหม เออ มันบ่นว่านับยังไงนะพี่ มันนับเอาไงก็รู้อยู่
แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่เรา สวัสดีครับ